ตอนนี้เราต้อง นึกให้ออกถึงความละเอียด ของสัตตานังเนี่ยของสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ถูกเรียกว่าสัตตานังเนี่ย เหมือนโยมนั่งอยู่นี่ นะ เราก็อยู่กับพวกคลื่นวิทยุ นะ คลื่นอะไรต่ออะไรเยอะแยะใช่ไหม แต่เราก็ไม่เห็นมัน เราก็เดินชนมันผ่านมันไปมาอย่างเนี้ย นะเนี่ยให้เรารู้ว่าความละเอียดตรงนี้ แล้วไอ้พวกคลื่นพวกเนี้ยมันก็ยังจัดว่าหยาบ มันยังมีละเอียดเป็นนามธรรมที่ละเอียดกว่าไอ้คลื่นพวกนี้อีก อย่างเช่นเวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนาซึ่งทุกคนก็มีรู้สึกได้ เอ๊ะแต่ทำไมเราเดินไม่ชนมันละเอียดลงไปอีก นะ นั้นละเอียดกว่านั้นก็มีอีก นะมีสัญญามีสังขาร ซึ่งมันเป็นธรรมธาตุที่มีอยู่แต่มีความละเอียดประณีตลึกขึ้นไป นะ ไปจนทั้งถึงวิญญาณนะ ก็เป็นของมีอยู่นะ และปรากฏว่า สิ่งที่รองรับทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันคือความว่าง นะ โอ้ความว่างนี่ก็เลยกลายเป็นละเอียดไม่รู้จะละเอียดยังไงละ อย่างนี้ ความว่างก็เลยละเอียดมากแล้วก็รองรับ และในความว่างเนี่ยก็จะไม่มีไอ้พวกขันธ์ห้าเนี่ย เพราะมันละเอียดที่สุดไอ้ความ ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันหยาบมันไม่สามารถแทรกเข้าไปในความละเอียดนั้นได้ อย่างนี้ และความว่างเนี่ย มันก็จะ มีอยู่ทุกอนูอยู่แล้วเพราะมันเป็นความว่างที่รองรับทุกสิ่งทุกอย่างขันธ์ห้าทั้งหมดเลย ตรงเนี้ย มันคือสิ่งสิ่งหนึ่ง นี่ตัว ความว่างหรือสิ่งสิ่งหนึ่งตรงเนี้ยที่ว่างที่สุดเนี่ยที่ไม่มีขันธ์ห้าเนี่ย แล้วถ้ามันมายึด มันมายึดในขันธ์ทั้งห้า ความว่างนี้จะถูกนิยามเรียกว่าสัตตานัง นะ แล้วก็จะเกิดตายไปกับขันธ์ห้า ก็เลยพระเจ้าก็จะเรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ตัณหาเป็นเครื่องผูก เนี่ย ก็เลยแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ นะไปเกิดในเทวโลกบ้างมนุษย์โลกบ้างนรกนะ เดรัจฉานเปรตวิสัยบ้างอย่างนี้วนเวียนไปกับขันธ์ห้า การที่มันเข้ามายึด ว่ามันจะยึดอะไรมันก็ตาม อนุสัยความเคยชิน นะ และถ้าความไม่รู้เนี่ยหมดไปจากสิ่งสิ่งหนึ่งนี้ สิ่งสิ่งหนึ่งก็ จะถูกเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะ นะ ซึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเป็น สิ่งที่ไม่ปรากฏการเกิดไม่มีขันธ์ห้า สิ่งนี้จึงไม่เกิดไม่เสื่อมไม่มีการดับ นะ ส่วนตัวขันธ์ห้าเนี่ย ธรรมชาติมันเกิดเสื่อมแล้วก็เสื่อมเรื่อยๆคือเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นี่คือความต่างกันของทั้งสองภาวะ นะ มันก็เป็นการ เป็นนิยามเรียกชื่อสำหรับสิ่งสิ่งหนึ่งนะ ซึ่งถ้ามันยังหลงขันธ์ห้าจะถูกเรียกว่าสัตว์แล้วก็ ถ้า ไม่ยึดขันธ์ห้าแล้วหมดอวิชชาก็จะเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะซึ่งจะตั้งอาศัยในวิมุตติ อย่างเงี้ย
ครับแล้ว ที่สงสัยคืออยากกราบเรียนถามว่าวิญญาณทุกดวงที่มีอยู่เต็มโลกธาตุเนี่ยคุณสมบัติของมันจะเหมือนกันทุกๆดวงใช่ไหมครับ
ก็เหมือนกัน
แต่ว่า
นะ
สิ่งสิ่งหนึ่งที่เข้ามายึดจะเป็นความละเอียดของสิ่งสิ่งหนึ่งที่เข้ามายึดดวงไหนก็จะเป็นไปตามสิ่งนั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตามอนุสัยของสิ่งนั้น
ใช่
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องเลือกวิญญาณดวงนี้
ใช่ ใช่
ถึงจะไป เกิดตรงนั้นเลือกวิญญาณดวงนี้ถึงจะไปเกิดตรงนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ก็พอ มันยึดถือวิญญาณดวงไหนแล้ววิญญาณดวงนั้นเนี่ยไป ตั้งอาศัยใน ธรรมธาตุใดมันก็จะได้อัตภาพตามธรรมธาตุนั้นๆต่อไป
แต่ก่อนที่วิญญาณจะเข้าไปตั้งอาศัยเนี่ยจะเข้าไปโดยวิญญาณเป็นตัวนำเข้าไปหรือว่าสัตตานังเป็นคนกำกับให้วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัย
เพราะ อ๋อ วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยของมันอยู่แล้วแต่เป็นวิญญาณที่มีสัตว์ผู้มีวิชาเป็นเครื่องกั้น นะ เป็นคนเข้าไปที่ตั้งอาศัยนะ โดยปกติ ถึงแม้สัตว์จะไม่ ยึดถือวิญญาณวิญญาณก็เกิดดับ ไปกับสี่ธาตุเหล่านี้อยู่แล้วตามธรรมชาติของมัน เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปกันอยู่แล้วอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ถึงมันจะมี ไม่มีคนเข้าไปยึด มันก็เกิดดับของมัน ขณะที่ มันไปยึดนะ มันไปยึดถือนะ ว่าวิญญาณเนี่ย เข้าไปตั้งอาศัยในตัวนั้นเนี่ยนะ เป็นวิญญาณที่ มี สัตตานังนะ ผู้มีอวิชชาเนี่ย นะที่หลงยึดติดอยู่นะ แต่นี้มันจะเข้าไป ยึดถือในนามรูป ใดๆก็ตามเนี่ยนะมันก็ ระยะเวลานี้แทบจะบอกไม่ได้เลยเพราะมัน เหมือนกับมันเกิดขึ้นพร้อมกันนะปึ๊บเลยทีเดียวกระทบพร้อมกัน นะเหมือน แสงกระฉากที่ถ้าเกิดก็เกิดพร้อมกัน นะ การยึดถือก็เหมือนกับเข้าไปยึดถือพร้อมๆกันอย่างนี้
ครับโยมหมายถึงว่า หลังจากสัตตานังเข้าไป
อือฮึ
หลงวิญญาณยึดวิญญาณแล้ว
ใช่ อ่าฮะ
การที่สัตตานังตัวที่หลงวิญญาณแล้วรวมทั้งวิญญาณเนี่ยที่จะเข้าไปตั้งอาศัยในสัตว์เดรัจฉานใน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เปรตวิสัยหรือในมนุษย์ในเทวดาเนี่ย
อ่าฮะ
ตัวบงการให้ชักนำเข้าไปตั้งอาศัยครับก็คือสัตตานัง
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าเป็นวิญญาณ
ตัวสัตตานังคือ ชีวิตเนี่ยคือ สิ่งสิ่งหนึ่ง วิญญาณไม่รู้เรื่องอะไร วิญญาณก็ทำงานไปตามหน้าที่ของมัน เพราะวิญญาณไม่ใช่ชีวิต คนที่รู้เรื่องทุกอย่างเนี่ยคือสิ่งสิ่งหนึ่งรู้เรื่องทุกเรื่องเลย เหมือนเป็นชีวิตที่จะเข้าไป ตั้งอาศัยในอะไรต่ออะไรตามความคุ้นเคยของตัวเอง แต่วิญญาณไม่รู้เรื่อง
สัตตานังก็ต้อง มีกรรมเป็นตัว ชี้นำอีกที
ใช่
ใช่ไหมครับคือหลายอย่างมันจะเชื่อมโยงกันหมด
ใช่ อ่าฮะ ใช่
สัตตานังก็จะ ไปตามที่ตัวเองอยากไม่ได้กรรมจะต้องเป็นตัวกำหนด ชี้ให้สัตตานังเข้าไปเป็นไอ้โน่นไอ้นี่ด้วยหรือ
กรรมที่ตัวเองเคยเสพคบไว้อะ จะเป็นตัวสร้างความเคยชินให้กับมันเพื่อมันไปเสพคบต่อไป แล้วก็การเสพคบต่อไปก็คือเป็นการได้กรรมอีกรอบหนึ่งเช่นกัน นะ และการได้กรรมใหม่ก็คือ อันเนื่องจาก กรรมเก่าอีกเช่นกัน อย่างนี้ แต่ทีนี้กรรมเนี่ยมันมีประมาณมากเหลือเกิน นะ มันก็อยู่ที่ว่า ตกอยู่บนความไม่แน่นอนเหมือนกับ การซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศนะ เพียงแต่ว่าโอกาสที่มันจะเป็นอะไรเนี่ยมันก็ อยู่ที่ความเคยชินซึ่งความเคยชินก็ ระยะใกล้หรือไกล500ชาติแรก 1,000 ชาติต่อมาหรืออะไรอย่างเนี้ยนะ มันจะเคยชินในส่วนไหนก่อนอย่างเนี้ย ซึ่งก็คงจะ ไม่มีใครตอบได้ตรงนี้แล้วแต่ตรงนั้น นะซึ่งแม้จะเข้าไปตั้งอาศัยแล้วมันก็อย่างที่สัตว์เกิดในครรภ์ก็ยังแตกสลายได้อีกนะ อาจจะเปลี่ยนฉันทะความพอใจ นะไปอย่างอื่นอีกอย่างเนี้ย ก็ไม่มีความแน่นอนในตรงนี้ ก็เลยทำให้คติที่ไปของ สัตว์ทั้งหลายก็คือหาความแน่นอนไม่ได้ ขึ้นขึ้นลงลงไป เหมือนการซัดท่อนไม้ที่พระเจ้าบอกแต่ถ้าโสดาบันแต่โสดาบันปุ๊บก็คือแน่นอนละ
ขอกราบเรียนถามเรื่องสัตตานังเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
สัตตานังที่พระอาจารย์บอกว่า สัตตานังเนี่ยจะเข้ามายึดวิญญาณถูกไหมเจ้าคะ
อือฮึ
แล้วถ้ากรณีว่าร่างกายแตกดับไป
อือฮึ
แล้วสัตว์ก็จะกลายเป็นสัตตานังสัตตานังตัวนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
จะสามารถเลือกได้ไหมเจ้าคือ จะไปเกิดตามฉันทะความพอใจที่ตัวเอง
อ่าฮะ
หรืออนุสัยที่ตัวเองทำมาประจำแล้วเป็นไปได้ไหมเจ้าคะที่ว่าตัวเองก็ยังจะอยากจะเกิดเป็นในภพภูมิตรงจุดนี้อีกที่ตัวเองเพิ่งละไปเนี่ยเจ้าค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ได้
คือยังมีภาระหรือว่า ยังมีห่วงอยู่อย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วก็ยังจะเกิดอยู่ในภพภูมิตรงจุดนั้นนะเจ้าค่ะที่ว่าอย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังจาก ว่าหลังจากตายไปแล้วเนี่ยก็ยังจะปรากฏตัวให้เห็นเพื่อที่ว่าจะชำระเรื่องราวต่างๆให้จบสิ้นก่อนที่ว่าจะละภพภูมิที่ตัวเองเป็นอยู่เนี่ยออกไปไปอยู่ในภพภูมิอื่นนะเจ้าค่ะ
อือฮึ มันก็ได้อยู่ที่เขาทำกรรมอะไรอ่ะ ก็ที่พระเจ้าบอกเนี่ยถ้าเขาทำกรรมอย่างนี้นะ กรรมดำกรรมขาวเนี่ยนะ แล้วก็มีใจปรารถนานะคนนี้ทำกรรมอย่างนี้อย่างนี้ตั้งความปรารถนาอย่างนี้ นะความปรารถนาบวกกับเหตุปัจจัยที่ตนเองได้กระทำก็ถึงจะไปได้ แต่คนนี้ถึงจะอยากปรารถนาขนาดไหนแต่ถ้าอดีตก็เคยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ นะศีลห้านี่ผิดละเมิดเยอะแยะเลยนะ คติที่ไปเขาอาจไปเดรัจฉานก่อนก็ได้ นะอาจไปเปรตวิสัยก่อน นะไอ้ความที่เขาปรารถนามันก็ไม่มีทางได้ เพราะเมื่อกายแตกทำลายปุ๊บ จิตเวลาจะวนก็วนไปในอนุสัยเดิมๆนะที่เสพคบมามาก ก็ไปตรงนั้นก่อน ไอ้การที่เขาตั้งความปรารถนาก่อนณเวลาเนี่ยมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่สำเร็จประโยชน์ เหมือนเรา ตั้งความปรารถนาเราจะอยู่กับลมหายใจเราก็นั่งคูบัลลังก์เลยอยู่กับลมหายใจนะ พอตั้งเสร็จปุ๊บก็ไปชิวๆเลยแบบโยมผู้หญิงคนนี้ ใช่ไหมก็ตั้งความปรารถนาทั้งนั้นนะเหมือนก่อนตายตั้งความปรารถนาอย่างดีเลย แต่ว่าตายเสร็จปุ๊บไปไหนก็ไม่รู้อันนี้พอนั่งปุ๊บก็ไปเลย นะออกไปที่โน่นที่นี่ เนี่ยมันไม่เป็นไปตามความปรารถนาอย่างนี้ แต่ถ้าคนเคยทำมามากพอนั่งปุ๊บปรารถนาอยากสงบปุ๊บมันก็สงบได้เพราะเราเคยทำมานาน อย่างเงี้ยมันก็เคยชิน มันต้องสอดรับกันทั้งสองอย่าง
หมายความว่าถ้า เราอยู่กับลมหายใจสุดท้ายถ้าเราสามารถอยู่ได้ตามอนุสัยที่เราสร้างมาตามเหตุปัจจัยตรงนี้ก็คือเวลาเราหลุดก็คือหลุดไปในส่วนของความว่างที่เป็นนิพพานอย่างนั้นเหรอเจ้าคะ
นะฮะอ่าฮะ
หมายถึงหลุดไปจากสังสารวัฏเลยหรือยังไงเจ้าคะ
ไม่ถึงยังไงจะ
หมายถึงว่าเราอยู่กับลมหายใจแล้ว
อยู่กับลมหายใจ
เจ้าค่ะแล้วก็วาระสุดท้าย
อ๋ อถ้าเราอยู่กับลมหายใจได้จนวันสุดท้าย พระเจ้าก็ยืนยันว่า ได้นิพพานแน่นอน เพราะว่าถ้าโยมอยู่กับลมหายใจได้นะ มันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ภพใหม่มันไม่มีอ่ะ เหมือนโยมปรารถนานั่งฉันจะอยู่กับลมตลอดพอนั่งปุ๊บก็อยู่กับลมตลอดเลยไม่ไปไหนเลยโอ้คนนี้ไม่ธรรมดานะ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะอย่างเงี้ยวิ่งฟิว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 ไปใช่ไหม แต่คนนี้แสดงต้องมีกำลังมากนะ ทุกอย่างเลย นะสามารถอยู่กับกายคือลมหายใจได้ตลอดนะ จนเวลาสุดท้ายเลย กังวลห่วงเรื่องอะไรก็ไม่ห่วงพอใจอยู่ตรงนี้ อย่างเนี้ย อย่างโยมผู้หญิงมาเมื่อวาน <coughs> ที่เขาบอกก็ ส่องกล้องนะ วางยาแต่เขาก็อยู่กับลมหายใจ เขาก็ว่ารู้สึกเขาอยู่กับลมหายใจได้ตลอดแล้วก็เอ๊ะหมอไม่ทำอะไรสักที รู้ตัวอีกทีเอาเสร็จหมดแล้ว เรียบร้อยเอานี่ไม่ธรรมดากันนะแสดงว่าเสพครบมามากใช่ไหม เกาะอยู่กับลมได้ตลอดตลอดตลอดนิ่งใช่ไหม เนี่ย
เรียกว่าเกาะอยู่อุเบกขาหรือเปล่าเจ้าคะ
ใช่อย่างนั้นนะใช่ไหม